สวัสดีจ้าพัทยา ถ้ายังไม่รวยเดือนนี้ก็ยังมีเดือนหน้าถ้าเดือนนี้เจอปัญหาเดี๋ยวก็เจอทางออกแค่เธอหวานล้อมฉันก็พร้อมฉันก็พร้อมจะเชื่อใจแม้เธอต้องการการสิ่งใดฉันจะหามาให้เธอฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้เป่าเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย โยมากได้มากย่อน้อยได้น้อยนะ one two three four คือมาสวรรค์ชั้นเจ็ดนะ คือมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ คือมาสวรรค์ชั้นเจ็ดนะ คือมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ก็เพราะเธอคือ ลมหายใจเธอคือทุกสิ่งจะให้ทิ้งอะไรก็ยอมทุกอย่างจากนี้ อยู่คนเดียวใช่ไหม อยู่ตรงนั้น หากว่าเป็นอย่างนั้นฉันคุย ได้ไหม
ขอเสียงคนอยากได้เงินสองหมื่นหน่อยแล้ว
ใน ยี่สิบ รางวัลรวมมูลค่ากว่า สี่แสน บาท
ให้ไปเลย
ที่เธอไม่เป็นไรบอก ไม่ต้องทนแค่ต้อง เธอ ว่าเธออยู่ที่ไหน อยากมาฟังเธอลงมา ฟ้านั้นอวยพรให้ความรักเราทั้งสองเราก็ไป นิรันดรโอ้ใจใหญ่เจ้าจริงไม่ลืมไม่ลืม ใครก็ หนึ่งในใจสักทีสักที ก็ลืมไปว่าลืมยังไงยังคงคิดถึงเธออยู่อย่างนี้
อย่ารอช้ามาแจกรางวัลกันต่อเลยดีกว่า
ไหนใครอยากรวยขอเสียงหน่อย
เสียงมา
วัยรุ่นพัทยาส่งเสียง จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดก็ต้องไม่โดนทำลาย ก็แค่วันนี้หัวใจสลายแต่ด้วย ยังไงฉันยังต้องอยู่ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังต้องมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่โลก มีความรักที่สวยงามมีชีวิตที่สวยงามในปีใหม่นี้และตลอดไปเด้อพัทยา
อยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อนเธอจะทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อนเธอว่าเธอจะมีไม่ดีไปไหนแน่นอนเป็นคนขี้เหงาคนหนึ่งที่แอบชอบรักคนหนึ่งก็เธอน่ารักมีให้รักได้ยังไง แค่รักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more แค่ไว้เท่าไร เธอให้มากกว่านั้น อยากให้เธอมีใครมากกว่าฉันรักกันแล้วฉันคงไม่แพ้ใคร